สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube แล้วก็ Facebook ทรัพย์ศุภชัยรุ่งเรืองพืชผลด้วยนะครับ ดูโกเบครับ เอาขึ้นมาขึ้นมา ร้อนนะร้อนมาก นี่ครับแมคโครที่นี่นะไม่ทำงานก่อสร้างไม่ค่อยได้ตักดินเท่าไหร่ครับ ยกย้ายของเดินแท็กเป็นส่วนใหญ่ครับ นี่งานสบายงานสลิง กี่ตันแล้วมั้ง ร้อนแดดมากเลยครับ ทำยังไงกันต่อไป วานได้ไหมยูคา วันนี้ได้ยูคาได้ครับ เศษเหล็กอยู่ในนี้ไม่ใช่น้อยๆนะครับ เป็นตันแหละผมดูแล้ว แต่ร้อนมากนะวันนี้ เฮ้ย กว่าจะผ่านไม่ได้แต่ละวันเมื่อไหร่จะถึงหน้าตัดอ้อยสักทีก็ไม่รู้ ยังไม่ได้อยากกลับครับผมแต่อยากตัดอ้อย นี่เข้าไปเดี๋ยวจะเอาท่ออะไรขึ้นอ่ะมันรู้เต็มไปหมดเยอะแยะไปหมด
มันจะไหลลงข้างล่างไหมเวลาวิ่งไปอ่ะ
เอาขึ้นไปข้างบนหน่อย เดี๋ยวมีคนนั่งไปมันต้องมีคนนั่งไปกับผม มันต้องมีคนนั่งไปกับผม
พี่อยู่นิ่งๆนิ่งเดียวเหรอ
ฮะ โอ้หนักนะเนี่ย เดี๋ยวขึ้นถ่ายภาพมุมสูงให้ท่านผู้ชมได้ดูหรือเปล่าไม่ขึ้นหรอกครับอันตรายนะ เดินเอาอะดีแล้ว เสียงเดินนิ่มๆนะครับ ปลอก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 ชอบเดินมากเลยโบเบเนี่ย ไปดูพาไปดูมันเขาว่ามีลูกแมวน้อยนะแต่ไม่เอาดีกว่าเนาะมัน เป็นภาระเนาะเราไม่มีเวลาได้ดูได้อยู่หรอก เสียดายนะลูกแมวร้องน่าสงสารนะแต่ก็กั้นใจไม่ให้มอง ไม่ส่งให้ดูด้วย เดี๋ยวอยากได้ขึ้นมาแล้วงามเงาะอีกนะนี้ ดูดิครับเดินเป็นร่องโอ้โหร่องเป็นรอยหมดแล้วนะ ดำหมดแล้ว เอาลมก่อนร้อนร้อนไม่ไหวแล้วร้อน ถอนจ้าถอนจ้า ให้ดูครับลูกแมว น่ารักน่าเอ็นดู ไม่เอา ไม่ส่งให้ดูด้วย ถ้าถ่ายไปเดี๋ยวอยากได้ขึ้นมาไม่เอา เลี้ยงไม่ไหว
ไม่นี่ใช้คนขนแล้วนะเดี๋ยวพี่มีงานต่อไม่ได้เรื่องทุกวันนะไม่เสร็จอ่ะ
เข้าไปทำอะไรนอกสลิง